อะไรอัน อะไรอัน ดีครับ ซื้อรถเข็นกันตา
เป็นนั่งเลย
อะไรนะตา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตาไปล้างหน้าล้างตาก่อนไหมล่ะ ตารอผมใช่ไหม <laughs> ผมนอนเช้าครับเลยตื่นสาย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่สำคัญอะไรครับเรื่องของ ผมนั่งรอตังนี้นะ
กี่โมงดู
นี่4 โมงกว่าแล้วครับ
อ๋อ
ครับ พร้อมเนี่ยครับพร้อมแล้วบอกผมนะครับ พร้อมแล้วบอกผมนะ
ก็ไปเลย
ไปเลยป่ะ
ซื้อกระเป๋าไว้เลย
วันนี้มีของสำคัญอะไรป่ะครับ
ไม่มี
ไม่มีอ๋อวันนี้ก็ได้ครับ
ไม่หา
ครับ ตาซ้อนรถผมไปครับ
เตรียมเสื้อมา
อ๋อมีตามีเสื้อใหม่เหรอ เปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนก็ได้ อ๋ออยากเปลี่ยนเสื้อใหม่ๆนะแล้วรถเข็นคันใหม่
โอ้โห
ตาไม่ร้อนเหรอใส่เสื้อยีนอ่ะ ได้มาจากไหนอะครับ แล้ว ไม่มีเสื้อใหม่เหรอครับตา แค่นี้เหรอครับ อ๋อมี ตาเปลี่ยนเสื้อก็ได้ครับ ผมรอ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าวันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ก็ได้นะตาเนาะ ไม่มีปัญหาครับอยู่ใกล้ๆกัน นี่ก็4:30แล้ว ครับ อันนี้เสื้อรักเหรอ
ไม่เชื่อรับ
เอาเสื้อยับไม่เป็นไรครับ
ให้
ไม่มา รอเลยตารอ รอเลย รอ อันนี้ครับตา ตอนรถผมไปละ อ่า อ๋อได้แข็งแรงนะแข็งแรง แข็งแรง อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาครับ
ไม่คุ้มเลยละ
สวัสดีครับ มาซื้อรถเข็นนะครับ
นี่เราเส้นขายแล้วครับมาขอซื้อ
มีรถเข็นขายไหมครับ
เห็น
ครับ โอ้ อยากจะได้สักคันให้ตาครับ พี่แนะนำได้ไหม
เห็นไม่มีอ่ะ
เอาเอง ก็จะคิด
ญาติกันเหรอครับ
ไม่ใช่ญาติหรอกครับสงสารแก อยากให้แกมีอาชีพครับ
รถเข็นที่ เรียกกันให้ไปไหนอ่ะ
โอ้มันเขาหมายหมดแล้ว
ฮะ
หมายหมดแล้ว
แกว่าโดนขโมย
ถูกขโมยเลือกไปขายตะนก
ก็ไม่เคยขาย ไม่เคยขาย
รถเข็นมีไหมเนาะ มีรถเข็นก็มีก็ไว้เขาเข็นไป ขนมาขายไง
อ๋อ อืม มีที่ไหนอีกไหมตา
ไม่มีแล้วตัวร้านซอยเก้ามันย้ายไปแล้วอ่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้
ซอยเก้าร้านซอยเก้าย้ายไปแล้วอ่ะแล้วแกไปอยู่ไหน
ก็อยู่ตรงเนี้ยราม54
ฮะ
อยู่ตรงราม54
นอนอยู่ริมถนน เยื้องเยื้องปั๊มบางจากนู้นนะครับ
อ๋อมันอยู่เมื่อก่อนที่แกอยู่ซอยเก้าไง แล้วตอนนี้
อ๋อ
เขาย้ายร้านเก่าเขาย้ายไปตอนนี้ก็ไม่มีที่อยู่แล้วมั้ง
อ๋อ
กินเหล้าอยู่ไม่ได้แก หรือไม่เหลือเอาตรงๆนะ
ไม่ ไม่อะไร
นิดๆหน่อยๆ ไม่มีหรอกนะรถเข็นน่ะ
อืม
เขาว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาเก็บของอยู่แถวนี้แหละ
ครับ
เนี่ยผมรู้จักดี
อ๋อ
ของขายบ้านผมมั่งแล้วหายไปพักหายไปเนี่ย
ครับ
นอนอยู่ข้างถนนแกก็นอนอย่างเงี้ยนอนอยู่ตลอดแหละไม่ใช่มีแค่นะคนนี้คนเดียวมีเป็นสิบคนเลยไม่ใช่คนแกคนเดียว
นอน เออ มีเยอะมีเยอะมีเยอะ เห็นอยู่ครับ มีเยอะอยู่
ไปช่วย นะจะช่วยเขา
อ่า
หารถเข็นให้เขาไปใช้
ครับ แค่นั้นแหละครับ
มันไม่มีอ่ะมันมีมันก็ จะบอกยังไงเดียว
งั้นก็ได้ครับ
ดูนี่ดูที่เขาไปเอารถเข็นห้างมาใช้กันเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่
เขาไปเอารถเข็นห้างมาใช้กันเนี่ย
อืม
ไม่ต้องซื้อหรอกมันมีรถเข็นห้างอยู่คันนึงอะไม่รู้เขาไปยัง เขาจอดอยู่เนี่ย
อืม โอ้มันเป็นของห้างไม่ใช่เหรอครับ มันจะ
ของห้างเขาของห้างมาใช้กัน เนี่ย เมาเราเมาก่อนเลย
อ๋อ นอนอยู่ข้างถนนก็สงสาร
นะช่วยทุกคนไม่ได้หรอกนะ คนเอาไปแล้วคนเข็นไปเนี่ย
อ๋อ
คนเข็นไปแล้วก่อนว่างว่าง
อืม
คนเก็บไปแล้วนะรถเข็นอะ
อ๋อมีคนเห็นแล้ว
มาช่วยทุกคนไม่ได้หรอกแต่เชื่อผม
อ่ะ
เมื่อก่อนนี่เกมเมาเละ
เออ อ๋อ
เราจะช่วยนะ
โอเคไม่เป็นไร
ช่วยซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรให้กูกินดีกว่า
งั้นก็ให้อยู่ครับ แต่อยากให้เขามีอาชีพเฉยๆอะ
ไม่ใช่ให้
เขามีอาชีพนะหาเลี้ยงตัวเองได้ก็แค่นั้น
รถมากเจ๊ก็ไม่ขายหรอก
โอเค วันนี้ก็
รถเข็นนี่ก็โหต้องรอถามเจ๊อ่ะเนี่ย รอแม่มา รถเข็นเนี่ย ขายนะแต่ต้องรอถามแม่ผมมานี่รถเข็นอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยขาย
แต่มันเป็นรถเข็นของขายของก็ดีมันไม่ได้รถเข็นเก็บของก็ดี
อ๋อใช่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 ครับใช่ อ๋อใช่
ต้องรอถามแม่ผม ขายอยู่
อืม เดี๋ยวหลังมาใหม่ก็ได้พี่
มาให้แกมาดู
ครับ
จะมาดูให้แกก็มาดู
ครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับแล้วแกโอ้โห หายไปนานแล้วหาพี่ไม่เจอแกจะ3 ปีแล้ว
โอ้เหรอครับ อ๋อ ไม่เป็นไรลุง เดี๋ยวไปดูตลาดบางกะปิตลาดบางกะปิไม่ขาย ซื้อใหม่เลย ไป ครับ เนี่ยดูรถเข็นละคันครับ
ได้ครับผมเชิญเลย
เอา ตามมาเลือก ให้ตาเข็นหาของครับ
อันเล็กอย่าง
อันเล็กอะครับอ๋อ แบบไหนตาชอบแบบไหนครับ
เนี่ยอันนี้เข็นหน่อยไม่หนักหน่อย
อ๋อนี่มัน น่าจะประมาณนี้แน่เลย
เอาแบบนี้เหรอ เอาอย่างนี้อ่ะ
รับเก็บของ
เก็บของเก่าครับ
แต่ของเก่าเอาล้อนี้ไปล้อนู้นไม่ไหวเอาล้ออย่างเงี้ยดี
อ่า อ่านี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้2,700ครับผม
เจ็ด
ตัวนี้จะเป็นล้อมอไซค์นะ คือมันเห็นแล้วซ่อมหลักร้านมอไซค์ได้เลยอ่ะ
อ๋อครับ โอเค อันนี้นะ
มันทะลุเหยียบตะปูก็ค่อยไปปะยางในเอาไม่ต้องเปลี่ยนทั้งอันไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อครับ ครับ ครับ
แต่เบา
เอาเอาอันนี้ไหมตา ไม่เป็นไรครับแพงอ่า เอาอันนี้พี่ ครับ
ขอแรงหน่อยได้ไหมพี่ เดี๋ยวเอาลงข้างหน้าเลยก็ได้
เอาลงล่างเลย อ๋อ ตาม
ลงก่อนไหมครับ ระวังนะ
โอ้โห
โอเค
ตา
ครับผม
ตามเห็นดูก่อน
เอามาเป็นล้อนี้แล้ว
โอ้เป็นไงบ้างจ๊ะ ชอบไหมครับ ชอบไหม
เข้าได้ทุกซอกทุกมุม
อ๋อ
โซ่ด้วย
เดี๋ยวต้องซื้อโซ่คันอันหนึ่งไว้ล็อก
ไหวไหมเอาไหวไหม อันเนี้ยมันทันเล็กหน่อย
ครับ
มันจะได้แบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปได้ถ้าพอมันยาวแล้วมันเกะกะคนเขาจะว่าเอาเวลาเราไปนู่นมานี่
ครับ อันนี้เนาะตาเนาะ เดี๋ยวผมโอนครับ
ได้ครับเป็นโอนนะ อย่าไปขายนะลุงเขาอุตส่าห์ซื้อให้ไปหากิน
ก็ไม่ละ ไปหา
ขายไปก็ไม่ได้กี่ตังค์
ไม่มันจะต่อยาวอยู่
อ๋อ อ๋อ ขายไปก็ได้ไม่กี่บาทแล้วครับเนี่ย
ไม่
ขายไม่หรอกมันขายเวลาคนก็ คนไม่เอาใช่ไหมเหมือนไปเรื่องฟรีมันก็ขายเท่าไหร่ก็เอาอ่ะ
อ๋อใช่ อ๋อใช่
ผมเคยสมัยก่อนมีนะ ดึงเนี่ย
ครับ
พอพี่ไปปุ๊บก็เขียนจะมาหาผมเลยเอาเท่าไหร่ก็ได้ขอ300 500เอาไปกินเหล้าเลย จบพี่ก็ไปแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อ อันนั้นแล้วก็แล้วแต่เขาแล้วกัน
แต่ว่าผมบอกไงอย่าไปขายไปหาเงิน
อ่า
ของ
เอาไปเก็บของดีกว่าเก็บขวดก็ยังได้กว่า
อ๋อ อันนั้นก็ ขายก็แล้วแต่รู้ว่าผมก็ให้ไปแล้ว
ได้ แล้วโทรหาเก็บของไปลงที่เก่าแล้ว
เป็นสิทธิ์ของ อ๋อ
ก็เลยมีที่อยู่
เป็นสิทธิ์ของลุงแล้วแหละ ถ้าลุงจะไปขายต่อนะ
เอาไป
ไม่เป็นไรแล้วแต่ลุง
เก็บขวดอะสบายแล้ว
พอที่โซ่
ยังได้บ้าง
ครับเดี๋ยวไปซื้อโซ่กันครับ โซ่ไม่รู้มีตรงไหนหรือเปล่า
แถวนี้เดี๋ยวนี้หายากเหมือนกันละ ร้านฮาร์ดแวร์ครับพวกตรงร้านฮาร์ดแวร์
เดี๋ยว ใช่อ๋อใช่
มันต้องร้านขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์ช่างมันจะมีอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับตรงเลี้ยวขวาไปอ่ะ
อ๋อ
เลี้ยวขวาไปมันจะมีตรงตึกขาวๆเห็นไหมครับนั่นแหละมันจะมีอยู่สองห้องที่ขายฮาร์ดแวร์อยู่ครับตรงนั้น
ครับ ครับ ตาจะเข็นไปยังไง
ที่
มามอไซค์
เห็นมามอเตอร์ไซค์ใช่ไหมพี่ลุงก็เข็นข้ามไฟแดงนี่เลย ซ้อมมือก่อนเลย ข้ามไฟแดงไปฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อ อาจารย์ผมช่วยพาไปก็ได้ อ๋อเดี๋ยวไป ไปรอตรงไฟแดงเนาะ
หรือว่า
ข้ามไป
ข้ามไฟแดงไปก็ได้ครับให้เขาจอดทิ้งไว้นี่ก็ได้ดูให้ก่อน
เลาะไปตรงนี้เนาะ อ๋อโอเค
ข้ามถนนเนี่ยครับผม
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ก่อนก็ได้
ครับ
แล้วลุงรอนี่
ตาใช้โซ่ขนาดยาวเท่าไหร่ครับ
ก็แค่สอง รอนะ
ล็อก
ล็อกตรงนี้นะครับร้อยเนี่ยเวลาลุงร้อย2
ล็อกนี่เหรอ
เมตรก็พอแล้วมั้งลุง
อ๋อ2 เมตรแล้ว
2 เมตร 3 เมตรอ่ะพอแล้ว
อ๋อมี2เมตร
เนี่ยร้อยเข้าเนี่ยเข้าล้อเนี่ยแล้วก็ล็อกไว้เลย
3 เมตรครับ
3เมตรก็ได้เผื่อเหลือเผื่อขาด
แล้วก็กุญแจดอก
แจอันหนึ่ง
เดี๋ยวไปซื้อให้ก็ได้ครับ เดี๋ยวตารออยู่นี่นะครับ
โชคดีอะลุงเนี่ย
ตาซ้อนผมดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอามือเขียนไป เดี๋ยวตาอย่าเพิ่งขึ้นนะเอาขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาโซ่ไว้ นะ ลำบาก ไป ลำบากแล้วต้องไป โอ้โหลำบากเนี่ย ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ โอ้โห เนี่ยตา โซ่ใหญ่เลย ไม่เป็นไร ล็อกกับเสาไม่ใช่เหรอครับ ใหญ่ นี่กุญแจ ดีใจมากๆโอ้ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่งข้ามนะรถมันเยอะครับ ไปตาเนี่ยได้ไป เพิ่งนะ มาผมพาข้าม เลย ใครอ่ะนั่งอยู่อ่ะ
อ๋อรู้จักกัน เขาไม่เขาไปด้วย เขาไปนอนด้วยกันเลย เพื่อนกัน เขาก็จริงใจมากจะได้หาของด้วยกัน
อ๋อเหรอคนนี้เหรอครับ
ครับ
เล่าให้เขาฟังเหรอครับ
ไม่ได้ ไปหาของด้วยกัน
อ๋อไปหาของด้วยกัน
มีรถหาของคนเลย
ไปไปไป เขาหาสองคนน่ะนะ
ไม่นอนด้วยกันหรอ
อ๋อ
ตอน รถ คน หาด้วยกัน
อ๋อ
เวลาก็ไปกับใครไป ไปนี่เรา
อ๋อ เนี่ยพอดีเลย เนี่ย2,700
เรื่องของเราเ
หาของด้วยกันนะครับ
ครับ
อ๋อ
เป้หายหมด
แล้วจะล็อกไว้ตรงไหนดีอะตารถอะ
โซ่มันยาว
โซ่ยาว3 เมตรครับ
นู่น นี่
โอ้ตัวนี้ไม่ได้
อ๋อล็อกนี้ ตรงนี้เหรอครับ ตรงนี้เหรอครับ จะล็อกได้นะตามันจะถึงมา พี่ลองล็อกดูก่อน
ตอนนี้ก็เขาออกด้วยมอเตอร์ไซค์ ต้องอยู่ตอนนี้
อ๋อ ต้องล็อกทางนี้
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ได้ ก็เสาที่ก็ได้
โอ้ล็อกได้ ล็อกได้ล็อกได้
ตัวที่ เอาได้เลย
ครับ ได้โอ้ล็อกได้ล็อกได้ เยี่ยมเลย ดีดี รักษาไว้ดีๆนะครับรถ
ครับ
อ๋อ ดีเลย อ๋อเยี่ยมเลย ไม่น่าจะหายนะตานะ
ติดเสาอยู่
อ๋อ ดีใจไหมตา
โอ้ยดีใจว่า
ครับ
รู้มันวันนี้นะครับ
ครับ
เปิดพอเลย
ครับผม
ไปไหนก็อะไรดีก็สุดยอด
ครับ ขอบคุณครับตา
เปิดพอเลย
ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนตา
ครับ
หลังมาใหม่
โอ้
นะฮะ ตังตาไว้ซื้อข้าวนะ
ครับครับ
ผมให้ตังตาไว้ ให้ตาไว้400 ครับ
ครับ ครับ โอ้ขออนุญาตครับ คนฟังได้ ผมอยู่นี่ตลอดแล้วครับ ผมอยู่นี่ตลอด
อ๋อตาอยู่ที่ตลอด
เก็บของเสร็จก็มานอนนี่
เขาไม่ว่าเหรอครับหน้าตึกนี้ครับ
เขาก็ไม่ว่าเรื่องเสาเนี่ย
อ๋อแต่เราทำความสะอาดให้เขาไม่รกไม่อะไรนะ
ครับครับ ครับ
เขาคงไม่ว่านะ
ครับไม่ได้ เรื่องนี้ให้กับข้าวกินเลย
นี่มีคนอยู่เหรอครับเนี่ย
โอ้ ครับ
เอาเหรอ
บริษัท
เอาเหรอ
ครับ
เอาวันนี้เขาปิดใช่ไหมครับ
วันนี้วัน แรกกับข้าวกินเลย
อ๋อเหรอ
จัดเลี้ยง
โอ้ยแล้วเอารถมาจอดตรงนี้เขาจะว่างไหม
ก็ไม่ว่าเลยว่า
ไม่ว่าง
ไม่ได้เกะกะ
ไม่รู้เทศกิจเขาจะว่างหรือเปล่าเดี๋ยวเขามา
ไม่ว่าหรอก ถ้าเขาว่าก็หนีไป
ครับ
ถ้าที่ไปก็อยู่ตรงนี้นะ
ก็
ตรงที่ ราม60ตรงปั๊มน้ำมัน เฮ้ยตรงเซเว่น
360ที่เราเข้าซอยกันเมื่อกี้ไหมอาจารย์
ตรงโอตรงที่ช้างสูงยังไง ช้าง
อ๋อ
โอ้ที่ช้าง
ซอยช้างที่เราออกไปเมื่อกี้
ไม่ช้างครับ
ที่เราเข้าไปทะลุออกไปนั่นน่ะ แล้วอยู่ตรงไหนนะ
ช้างก็เข้าไป พอยาร่วมใจ
เราสยามร่วมใจ
ตรงช้างสูง
ครับ
เขาตรงไปที่มีเซเว่น ตรงไปจะมี เซเว่นอยู่
ครับ
จะมีที่โล่งๆที่จอดรถ
อ๋อเซเว่นขวามือ ขวาหรือซ้ายครับ
ไปถ้าเข้าทางช้างก็อยู่ทางนี้เลย
อ๋อขวาซ้ายจะอยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่ที่โล่งๆที่รถจอด
ที่โล่งๆอ๋อ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้นะถ้าเขาไล่อะนะตาจะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ที่รถ
เดี๋ยวผมจะถ้าผมไปเจอตรงนี้จะไปหาตาก็ได้
ไปทุกช้างปูอีกอ่ะ
ครับ
จะมีช้างเข้าไปเลย
ครับ
เขาจะอยู่ขวาเลย
ออก ผมไปก่อนนะตาครับ
ครับโชคดี
ครับครับ
อยู่ครับรับไปรวย
ครับ
โอ
ค้รับ
ใจบุญมาก
ครับ
โอ้
ครับว่าขอสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับครับ
ไปก่อนนะครับพี่